ไปกันที่สมุทรสาครค่ะได้มีการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ ที่วัดเกาะตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยมีหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ธกสพาณิชย์จังหวัดเข้าร่วมงานและร่วมออกบูธบริการประชาชนค่ะซึ่งก็มีประชาชนและเกษตรกรทั้งในพื้นที่ของตำบลบ้านเกาะและก็ใกล้เคียงเข้าร่วมฟังกันเป็นจำนวนมากนะคะโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะพร้อมกับการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรที่เป็นประโยชน์เพราะว่าเกษตรกรนะคะได้รับการบริการแบบครบวงจรในทุกๆด้านเป็นการนำบุคลากรอุปกรณ์เครื่องมือและองค์ความรู้ด้านการเกษตรมาให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ในเรื่องของการสาธิตการป้องกันการกำจัดศัตรูมะพร้าวด้วงแรดหนอนหัวดำด้วยสารชีวพันธุ์การสาธิตการทำกองอาหารจากวัชพืชสำหรับปลาสลิดเพื่อที่จะลดต้นทุนการผลิตค่ะและก็ยังมีกิจกรรมการถ่ายทอดด้านความรู้ด้านการเกษตรต่างๆอีกด้วยค่ะ